บ้านกะไก่กระดอบให้ริ้วยางกว่านั้นคำมาวิเลี้ยงมีเล่ารถสั่งคักเว้ย เมียกับพ่อเมียไก่กะไก่รถกะยางหัว หามันก็ให้กูยางเมียบ้าน เมียเอ้ยเฮ้ย มีรถผู้ใดยางมาผ่านมาบ่แถวนี่ไหม ย่ำบ่มีรถเมียบ้านนี่โอ้ยเขาอยากให้มีคนอยู่รอให้จังซี่แล้วย่ำเมียบ้านจะมันสบายคักเอ้ยทั้งเมื่อยทั้งเสียงได้บ้านนี่ เอ๊ะบ่มีผู้ใดมาทางนี้เนาะบ้านนี่เอ๊ะมาใส่ผู้ใดบ้านนี่จอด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 เอ้ยไปน้ำแน่ไปน้ำแน่หืมไปน้ำแน่ทางว่าคือพ่อย่างเอาบ้านนี่ โอ้ยไก่เนาะเมียน้ำแน่หืมเมียจังไดล่ะบาดนี่น้ำมันมันบ่หลายน้ำมันเติมไปตะกี้ผู้เดียวนึงสิแหม่มันซ่อนบ่ได้แหม่บ่ได้เติมไว้แต่เพื่อผู้ใดดินี่เอาจังแต่เมียน้ำรถคันต่อไปเด้อถ้าเขามาเออเด้อเด้อจังว่ากันอืมอืม หยังวะมันแม่นอยู่บ่แต่มันมีขี่ได้ผู้เดียวล่ะโอ้ย เป็นจังไดวะ อืมกูว่าย่างหัวมันได้บาดนี่ อืมฮะ ผู้มีหัวสมองดีย่อมเอาตัวรอดได้เสมอล่ะวะ เออสากับเป็นจะยินดีฮ้อนกะฮ้อน อาบน้ำใช่ปะโอ้คืดออกแล้วบาดดิ ได้การเลยบาดดิเฮ้ยในขี่รถเมียบาดบาดดิละก็เฮ้เฮ้เฮ้หมูแจกคนน้อยไปซะแล้วรับรองไม่พลาดโอ้ยเห็นงานจากกรุงเทพมันบดีดอกน้องเอ้ยไปอยู่บ้านอยู่ท้องรอดดิมามาที่แรกมันก็บ่เรื่องดอกเอาไปเอามามันก็เรื่องเองอะล่ะโอ้ยบ่อยากมาบันไดดอกก่อย เมียป้านั่นแล้วจังไดว่าโอ้ยมันบ่แม่นของเฮาดอกเมียก็เลยอยากมาอยู่น้ำเฮาข้าวเดี๋ยวมันก็ดีนั่นล่ะมันมีคนมาบ่เดี๋ยวนี้แม่โอ้กำลังมาไว้ไกลๆไว้ ซอยเด้ เจ้าได้ยินเสียงหยังบ่นี่ซอยเด้ ซอยเด้ช่วยด้วยก็จังบอกซอยเด้ช่วยด้วยเด้ล่ะ ซอยเด้ ซอยเด้ก็ตกน้ำ ฟังเบิ่งกันนะ ซอยเน่ ซอยเน่โอ้ย เสียงคนอื่นว่าซอยแน่ซอยเน่ซอยเน่ตกน้ำซอยเน่ โอ้ยว่าตกน้ำมันก็ยังบ่มีเลยอยู่นี่น้ำมันก็ว่าสะเทือนสะอย่างได้อยู่ดี มันต้องตกอยู่แถวนี้แหละแถวนี้ก็มีแต่น้ำตัว ไม่ได้ละบาด นั่นเดี๋ยวไปไกลๆก็ว่าไม่ยังบ่มีน้ำเฟียดน้ำไม่ไม่คือน้ำบ่มันอยู่หุ่นบ่ลูกพี่ไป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 ทางหน้ามันกันนะไปซอยแน่ซอยแน่ นั่นนั่นนั่นเร็วๆซอยแน่พอนะแล่นแล่นเสียงกับคุณคุณดีเร็ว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 ฟากนี่ละฟากไฟนี่ละ มาแล้วไว้โอ้ยมาแล้วบาดเดียวโอ้ยสบายแล้วบาดเดียวเฮ้ยระดับนี้บ่มียางใส่ละโอ้ยมาบ่ละมาทางนี้บ่ละซอยแน่ซอยแน่เร็วๆคนตกน้ำเอ้ยสบายเลยบาดดิพูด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 เสียงจะทั้งคุณซอยแน่พะนะตกน้ำมานะห่วยสาคือเป็นแต่เลิกแต่มาบ่ขาดทุนซะลงสาซอยแน่ซอยแน่ สบายเลยบาดดิเอ๊ะเว้ยเย็นหาไม่คือดึกแค่วะมาบ่วะ ซอยแน่ ซอยแน่เออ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 นั่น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 อยู่เงาบอลนั่นเลี้ยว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 เข้าไปเลี้ยวเข้าไปเลยเลี้ยวเข้าไปเลยนั่นนั่นแล้วโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วบาดดิโอ้ยผู้ใดดอกบาดมันตกน้ำจังบุนี่กำลังสีจมกำลังสีจมแล้วเร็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 วเอาขึ้นมาแล้วแล้วมันสีตายก่อนหามันเอ้ยมันเป็นหยังดอกเขาก็สิจมว่างเขามาเนี่ยละเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นแล้วเร็วโอ้ย อากาศมันร้อนเราที่ลงเล่นน้ำคือใดบุญว่ามันสามันตื่นเตือนคือใดบุญเดียววะโอ้มาบ้านมือเดียวข่อยก็มีงานเลยนะโอ้ได้ซอยคนพร้อมบาดดิโอ้ยลืมมาโทษสามมาถ่ายคลิปตลกพี่วะกูได้สิถ่ายให้มึงเนาะ โอ้อ่อนอ้อยซอยเลยบาดอีพ่อเอ๋ยบาดดิใครอยู่น้ำว่าท่านเขาทองมาได้ทองว่าท่านใครเอาเอาลง นี่ละไทยล่อเขาเนี่ยละอยู่เอา เอาเอาพ่อไงพ่อไงนอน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 เดี๋ยวพาเมียบ้านโอ้ยจะว่าจังไดล่ะเจ้าบ่จ้ะโอ้ยพ่อไงอันนี้ธรรมดาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ว่าท่านตายว่าท่านตายหันใจอยู่ไปไปไปเมียบ้านเลยเฮาบ้านนี่ในเวียกย่ำกำคักเนาะเฮาบ้านเนี่ยเอาไปเร็ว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 ที่ใจขาดค่าโดนเฮาเด้แม่นหยังล่ะนั่นน่ะ คนตกน้ำ เออเราหันใจอยู่ดิมันเราดิ้นพร้อมเดี๋ยวว่ามันเราสิไข้สิขึ้นหรอบ่ไปอนามัยอย่างเดียวเอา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 เราลุกขึ้นมาแล้วบ้านเอาเอาต้องไปอนามัยคือเก่าละแบบเดียวไอ้ก็บ่ได้เด้เจ้ากูไปส่งเฮียนเด้อเอาขึ้นแล้วบ่เออ กูเศร้าแล้วเฮ้ยมันเป็นจังใดก็เยียวนี่ตัวกันบ่ไปทำท่าเว้ยเฒ่าพี่บอกเว้ยตัวล่ออยู่มาหอดบ้านเว้ยเออ เออเฮ้ย เอากูไปส่งเฮียนนะแม่ให้มันหอดบ้านหอดซอง